ก็พอฉันหิวใช่ปะฉันก็เลยจะเดินไปร้านค้า และระหว่างทางที่ฉันเดินอะนะ มันจะเป็นบ่อน้ำเว้ย ฉันก็เห็นปลาช่อนกระโดดขึ้นมา ฉันอยากกินของสดอะฉันก็เลยจับปลาช่อนตัวนั้นกิน
อีนี่ผีปอบเข้าสิงพี่หรือเปล่าเนี่ย
แกอย่าเพิ่งขัดสิ แค่ความฝันเอง
เฮ้ยเล่าต่อเล่าต่อ
ก็พอฉันกินเข้าไปอ่ะ ฉันเจอคางคกเผือกอยู่ในท้องปลา ฉันน่ะตกใจมาก ฉันก็เลยเตะมันกระเด็นไปนู่นเลย
ไหนไหนเตะไปตรงไหนอะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ ก็ฉันตกใจตื่นก่อนนะสิ
เฮ้ยแม่ค้า
ไอ้กัน ฉันตกใจหมดเลย มาทำไมตอนนี้เนี่ย ขัดโชคขัดลาภฉัน
ถ้าแกจะบ้าหวยขนาดเนี้ยวันหวยออกแกก็ปิดร้านไปเลยไปนี่อุตส่าห์จะมาอุดหนุนซะหน่อย
แป๊บ เงียบแป๊บหนึ่ง หุยอะไรวะ โดนกินอีกแล้วอ่ะ เพราะแกนั่นแหละ มาขัดจังหวะทำให้เลขฉันเคลื่อนเลยเห็นไหม
อ้าวนี่ลูกค้านะเว้ยอุตส่าห์จะเอาเงินมาให้ทำไมพูดจาแบบนี้วะ
ไม่รู้แหละ ถ้าไม่ใช่เพราะแกแล้วจะเป็นใครล่ะ
นี่เสียหวยแล้วพาแบบนี้เลยเหรอวะนี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนนะโดนไปละ เรื่องหวยอะเบาๆหน่อยก็แล้วกันงวดนี้โดนไปเท่าไหร่ล่ะ
หุย ก็หลายพันอยู่อะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างขายดีเปล่า
จะมาขายดีบ้าเลยล่ะ นี่ฉันนั่งไล่แมงวันจนมือจะหงิกอยู่แล้ว ลูกค้าไม่รู้หายไปไหนกันหมด จนเย็นแล้วยังขายไม่ได้สักจาน
ฉันว่านะเขาคงอยู่บ้านลุ้นหวยแบบแกแหละอีกสักพักก็คงจะออกมา
ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมานะ ฉันจะเลิกขายของตลอดชีวิตเลย
ฝันไปเหอะแกทำงานหาเงินแหละชัวร์สุดละ
เอ๊ะ พูดมาก ตกลงจะกินไหม ทำไมชอบขัดคอกันอยู่เรื่อยเลย
เออทำทำมาเหอะอะไรก็ได้ถือว่าช่วยๆกัน
ก็แค่นั้นแหละ พูดมากอยู่ได้ บางนา
อ้าวพี่หยด
มานี่เร็ว ไปเร็วนั่ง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  นี่ยายบางนา งวดนี้หวยจะออกแล้ว แกมีเลขเด็ดบ้างยัง
โถพี่หยดพี่ก็เห็นหนูเป็นเจ้าแม่ตีหวยไปได้
ก็คราวที่แล้วที่แกมาตีเลขความฝันให้พี่ แกรู้ปะว่ามันเฉียดเลขท้าย3ตัวไปนิดเดียวเอง
พูดแล้วจะหาว่าคุยหนูว่าได้วิชามาจากแม่หนูแม่หนูนะตีหวยแม่นมากเกือบจะได้เปิดสำนักเลยนะพี่
หืมฉันน่ะเชื่อใจแกรู้ปะนี่ไง ฉันอุตส่าห์รอแก กลัวจะลืมฝันเมื่อคืน
ไหนฝันอะไรลองเล่ามาสิ
ก็คือหิวมากเลย และตอนที่ฉันหิวอ่ะ ฉันก็เดินไปเรื่อย
ทำอะไรกันอะ สุมหัวกันอย่างนี้ มีเลขเด็ดใช่ไหม
เลขดงเลขเด็ดอะไรกันล่ะป้าพี่หยดเขากำลังเล่าความฝันที่ฉันตีอยู่
เอาเหรองั้นป้าช่วยตีให้
ก็พอฉันหิวใช่ปะฉันก็เลยจะเดินไปร้านค้า และระหว่างทางที่ฉันเดินอะนะ มันจะเป็นบ่อน้ำเว้ย ฉันก็เห็นปลาช่อนกระโดดขึ้นมา ฉันอยากกินของสดอะฉันก็เลยจับปลาช่อนตัวนั้นกิน
อีนี่ผีปอบเข้าสิงพี่หรือเปล่าเนี่ย
แกอย่าเพิ่งขัดสิ แค่ความฝันเอง
เฮ้ยเล่าต่อเล่าต่อ
ก็พอฉันกินเข้าไปอ่ะ ฉันเจอคางคกเผือกอยู่ในท้องปลา ฉันน่ะตกใจมาก ฉันก็เลยเตะมันกระเด็นไปนู่นเลย
ไหนไหนเตะไปตรงไหนอะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ ก็ฉันตกใจตื่นก่อนนะสิ
อ่ะแค่นี้นี่นะ
ก็แค่นี้แหละป้า มังนาช่วยตีเลขให้พี่หน่อยสิ
หนูขอคิดแป๊บหนึ่งนะ ปานมันก็เลข8ปลา1ตัว 81
81เหรอ แต่81มันก็สวยดีนะอุ้ยฉันชอบ
นี่บางนาแกอย่าลืมสิไอ้คางคกเผือกตัวนั้นน่ะตีเป็นเลขอะไร
โอ้ลืมไปเลย ก็
เฮ้ยก็อยู่นั่นแหละฉันลุ้นจะฉี่จะลาดอยู่แล้ว
โอ๊ยป้าก็ใจร้อนไปได้ คางคกอ๋อ4ไง
สี่อะไรล่ะคางคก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 ก็หกไง
โอ๊ยป้าก็ตีมั่วตามตำราที่แม่ฉันบอกอะมันต้องเป็นเลข4เชื่อฉันสิ
ไอ้คกอ่ะมันก็ต้องหก
7 โอ๊ย4
หก
4
6พอได้แล้ว เรื่องความฝันน่ะ ใครจะซื้ออะไรก็ซื้อ แต่ฉันเชื่อบางนา งวดนี้อะนะ ฉันเลือก481จ้ะ เอ้า กินอะไรดีจ้ามาเดือ
พี่หยอดเอาข้าวกะเพราหมูกล่องหนึ่งนะคะ
ได้ เดี๋ยวพี่ทำให้นะ
เออนี่พี่หยดใกล้วันหวยออกแล้วนะงวดเนี้ยพี่มีเลขเล่นหรือยังล่ะ
จริงๆก็มีอยู่นะ แต่แกมาก็ดีแล้วแหละมะเดื่อ ฉันจะได้ซื้อลอตเตอรี่กับแกสักใบสองใบ
เออเนี่ยฉันจะบอกให้นะว่าฉันได้เลขเด็ดอาจารย์ดังมาด้วย
จริงเหรอ เลขอะไรอ่ะ บอกบ้างดิ พี่จะได้ไปตามด้วย
เนี่ยถ้าฉันบอกพี่แล้วพี่อย่าไปบอกใครเลยนะเลขเนี้ยดังมาก ที่ต่างจังหวัดเขาอั้นหมดแล้ว แต่ฉันมีเก็บไว้นะชุดใหญ่เลยล่ะ แต่ฉันไม่อยากให้ใครหรอกฉันอยากรวยคนเดียวอะ
หู แกอย่ามาขี้งกดิ แบ่งๆกันรวยบ้าง ไหนเลขอะไรเอามาดูหน่อยดิ
ไม่เอาอะกว่าฉันจะไปแย่งกับเขามาได้นะเกือบตายเลยอะ
เอาหน่ามาเดือเผื่อจะมีโชคร่วมกันไง
อ่ะฉันให้ดูก็ได้นี่เห็นว่าเป็นพี่หยดนะเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นฉันไม่ให้ดูหรอกนะ
โห นี่มันเลขที่ฉันตั้งใจจะซื้อนี่ อยู่ๆเลขในความฝันก็มากลายเป็นเลขดังซะได้ โชคของฉันแน่ๆเลย
จริงเหรอพี่หยดเลขเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ เลขเดียวกันเป๊ะเลย ฉันมั่นใจนะ ว่างวดนี้ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งมาเดือฉันขอซื้อได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ ฉันเห็นว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็นโชคของพี่นะ แต่ฉันได้มาราคาแพงอ่ะบอกเลย
แพงเท่าไหร่ฉันก็จะเอา รีบๆบอกมาเลย
ทั้งหมดเนี้ยมีอยู่10 ใบนะ ฉันคิดใบละ200แล้วกัน ทั้งหมด 2,000 บาท
เออ ฉันโอนเลยละกัน
ทำอะไรกันน่ะ หยดแกซื้อเลขแกได้แล้วเหรอ
ใช่ นี่ไงป้า
แหมงวดนี้ทุ่มสุดตัวเลยนะแก
ก็ต้องแบบนี้แหละป้าโชคของพี่หยดมันเห็นชัดๆกันอยู่แล้ว ถ้าไม่ทุ่มก็โง่แล้วแหละ ว่าแต่ป้างวดนี้มีเลขกับเขาไหม
มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละมาฉันช่วยอุดหนุนแกสักใบสองใบ
โหยป้า ใบสองใบอะเวลาถูกมันจะไปคุ้มอะไรล่ะเอาอย่างพี่หยดสิซื้อทีเป็น10 ใบถ้าถูกรางวัลนะสบายไปทั้งชาติเลยอะ
ฉันไม่เกี่ยงหรอกนะ10 20 ใบอะถ้ามีเลขที่ฉันอยากซื้อว่าแต่แกอะมีหรือเปล่า
มีสิชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ อ้าวป้าดูก่อนนะจะชอบไหม
อุ้ยดูสิตรงกับเลขที่ฉันจะซื้อเลยอ่ะ
โหยป้า อย่าบอกนะว่าเลขเด็ดชุดเนี้ยไปตรงกับเลขป้าที่อยากได้อีกแล้วอะแบบเนี้ยรางวัลที่หนึ่งก็ต้องเป็นของใครสักคนแน่ๆเลยอะ
มันต้องเป็นฉันอยู่แล้วแหละฉันน่ะไปดูหมอดูออนไลน์มาเขาบอกฉันจะมีดวงมหาเศรษฐี
ไม่มีทางอ่ะ ก็เลขป้ามันมาจากความฝันของฉัน เจ้าของรางวัลที่หนึ่งก็ต้องเป็นฉันไหมล่ะ
เธอฝันก็ฝันไปสิส่วนฉันน่ะเป็นคนตีเลขดวงใครดวงมัน แถมเลขชุดนี้อ่ะยังตรงกับที่ฉันตีเป๊ะเลยเธอว่าไม่ใช่เรียกว่าโชคแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันอ่ะแล้วตกลงป้าจะเอาไหมคะชุดเนี้ย
ก็เอาแน่อยู่แล้วสิ
อ้าวยศวันนี้ไม่ขายของเหรอ เอ้าว่าจะมาซื้อข้าวกินซะหน่อยไม่ขายซะอีก
เออน่ะแกมาช่วยฉันลุ้นรางวัลก่อน ฉันกลัวฉันเป็นลมอ่ะ นี่ฉันจัดชุดใหญ่มาเลยเห็นไหม
หมดไปเท่าไหร่เนี่ยซื้อเยอะขนาดเนี้ยกะจะถูกรางวัลงวดนี้ให้ได้เลยใช่ไหม
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะ ฉันรู้สึกร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนดวงงวดนี้จะได้เป็นเศรษฐีเลยนะ
เฮ้ยตัวร้อนจริงด้วยว่ะเมื่อเช้าคงไม่ได้ขี้สินะ
อีบ้า เอ้าป้า มานั่งด้วยกันสิ เดี๋ยวงวดนี้ถ้าฉันถูกนะ ฉันจะปิดหมู่บ้านเลี้ยงฉลองเลย
แล้วแกจะแน่ใจได้ยังไงว่าแกจะเป็นคนถูก
พูดซีสวยแบบนี้เดี๋ยวก็สวยหรอกป้า
พอพออย่าเพิ่งทะเลาะกันเดี๋ยวประกาศผลรางวัลก็รู้เองเลยนะ เออฉันหิวอ่ะจะไปซื้อข้าวแกงเนอะแกจะเอาอะไรปะ
ไม่เอาอ่ะ แกจะไปไหนก็ไปเหอะ ฉันกินไม่ลง
อืม
ออกรางวัลที่สอง เลขที่ออก
ไม่ถูกว่ะ
แต่อีแค่รางวัลที่สองอ่ะมันก็ไม่โดนอยู่แล้วแหละ คนดวงดีอย่างฉันต้องรอรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น
เพอเจออะไรหนวกหู รางวัลที่หนึ่งจะเป็นของใครเดี๋ยวก็รู้
เป็นไงผลรางวัลออกยัง
ใกล้จะประกาศรางวัลที่หนึ่งแล้วเฮ้ยฉันต้องเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แน่เลยว่ะกัน
เชื่อเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้านฉันหรือว่าแก
เงียบๆดิป้า
เอาไม่ฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยน่าช่วยลุ้นหน่อยสิ ฉันตื่นเต้นจนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก
เฮ้ย ไม่ถูกเลยอะกัน แกได้ยินเลขฉันบ้างไหม
ไม่อะแกไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะหน่อย
ฉันก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะแกคนเดียวเลยนางหยดฝันบ้าบออะไรไม่ถูกสักตัว
อ้าว อย่ามาโทษกันแบบนี้สิป้า ฉันไม่ได้บังคับให้ป้าซื้อซะหน่อย
ไม่รู้แหละดีนะที่ฉันซื้อกับข้าวไว้แล้วอ่ะไม่งั้นอ่ะกลับไปบ้านอ่ะตาเอกกินหัวฉันแน่
เดี๋ยวป้าลืมลอตเตอรี่เนี่ยไม่เอาไปต้มให้หน่อยกินหน่อยเหรอ <laughs> รวยกันทั่วหน้าเลยว่ะ เศร้าทำไม รวยปะล่ะทีเนี้ย
แกอย่ามากวนประสาทได้ปะ คนกำลังอารมณ์เสียอยู่ หุยแล้วทีนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปเปิดร้านล่ะเนี่ย
ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปหวังอะไรมากกับเรื่องเสี่ยงโชคอะเอาแค่สนุกสนุกก็พอ สู้ทำงานไม่ดีกว่าหรือไง
ทำมาเป็นพูดดี ที่แกขับวินจนหน้าดำไม่เห็นจะรวยเลย
ถึงฉันจะไม่รวยแต่ฉันก็มีเงินเก็บเว้ยตั้งใจว่าจะปลูกบ้านที่ต่างจังหวัดอะ
ดีว่ะ แต่ฉันนี่สิ ไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมล่ะโยศแกก็กลับมาเปิดร้านนี่ไง ลูกค้าก็เยอะแยะ
แต่ฉันเอาเงินเก็บที่เหลือไปซื้อลอตเตอรี่จนหมดแล้วนะ ไม่มีทุนมาขายของหรอก ทำหน้าแบบนี้กำลังสมน้ำหน้าฉันอยู่ใช่ไหม ฉันรู้ตัวแหละ
เอางี้แกเอาเงินฉันอะไปตั้งตัวก่อน แต่แกต้องสัญญานะว่าจะเลิกเล่นหวยแล้วก็ตั้งใจทำงานอะ
จริงเหรอ แกจะให้เงินฉันเหรอเนี่ย
หมายถึงให้ยืมเว้ยไม่ได้ให้เลย
อะไรวะ ขี้งก
เอา ของอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็ไม่มีค่าหรอกถ้าฉันให้แกเปล่าๆมันก็เหมือนแกถูกลอตเตอรี่ เงินที่ได้มาง่ายๆมันก็หมดง่ายเหมือนกันแหละ
ขอบใจแกมากเลยนะกัน ถ้าไม่ได้แกอ่ะ ฉันก็คงแย่ ต่อไปนี้ฉันจะตั้งใจทำงานหาเงิน
เออดีแล้ว
แกรู้ไหม เมื่อคืนน่ะนะฉันนอนไม่หลับเลย ตาฉันก็เลยเป็นสภาพอย่างเงี้ย เอาแต่คิดไปต่างๆนานาว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปทำอะไรดี แต่ตอนเนี้ยโล่งแล้ว แม้แต่เลขท้าย3ตัวฉันยังไม่โดนเลย
เอองั้นวันนี้ได้หลับสบายแล้ว
สบายดิ โดนหวยกินหมดตัวแล้วเนี่ย
รวยเว้ยรวยเว้ย รวยแล้วเว้ย
แกล้งฉันมากๆเดี๋ยวฉันต้มให้กินซะเลย
<laughs>